วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ วันนี้แพนจะทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่ามาดูนะคะ ความลับที่อยู่ในใจของเขาคนนั้นเป็นเช่นใดนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้างนะคะ ดูได้ทุกเพศทุกวัย เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาเป็นคนที่นิ่งเงียบ แล้วก็เป็นคนที่เป็นนักวิชาการก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆนะคะ ทุกวันนี้เขาทำงานหนักนะ เขามีหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ตัวเขาพยายามที่จะฟันฝ่าอุปสรรคแก้ไขในเรื่องปัญหาหนี้สินของเขาอะให้หมดไป เพราะว่าตัวนี้แหละเป็นตัวฉุดรั้งบั่นทอนเขาให้เขาย่ำอยู่กับที่อย่างเงี้ยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วจากชีวิตเคยมีอิสระทางด้านการเงิน เคยทำอะไรได้ดั่งใจจะไปไหนก็ไม่ต้องคิดมาก สามารถทำอะไรได้ แต่มาตอนนี้ได้แต่ปักหลักอยู่กับที่มืดเป็นแปดด้าน เพราะหันไปทางไหนก็ไปไม่ได้ ถูกมัดถูกตรึงไว้ด้วยพันธนาการเกี่ยวกับภาระของตัวเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน เขาอยากที่จะผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะ แล้วเขาคนนี้เนี่ยที่สำคัญเขาเป็นคนที่มีอีโก้ คุณกำลังดิวอยู่กับคนที่มีอีโก้เยอะ อีโก้สูงนะคะ นั่นก็คือไม่ว่าเขาจะเกิดสถานการณ์อะไรยังไงเนี่ย คุณจะไม่สามารถรับรู้ได้ เขาจะไม่บอก เขาจะไม่อยากให้คุณต้องมารับรู้ถึงเรื่องตรงนี้ หรือเขาไม่สามารถที่จะรับกับสภาพของตัวเขาได้ เขาเคยมีความมั่นคงมากๆ เคยเป็นอะไรที่คุณอาจจะมองโปรไฟล์ว่าเขาดี เขามีพร้อมทุกอย่าง แต่ไม่ใช่ว่าคุณรู้สึกดีกับเขา เพราะเขามีสิ่งพวกนั้น แต่ก็คือมันเป็นภาพลักษณ์ของเขา ซึ่งติดตัวเขามาตั้งแต่เริ่มต้น เขาคิดหลายอย่าง เขาเป็นคนขี้ระแวง เขากลัวว่าเกิดถ้าคุณมารู้ เขาตอนนี้เขาเกิดปัญหาอะไรนะ ไม่เป็นไปอย่างที่คุณเคยเห็นอย่างเงี้ย เขารับไม่ได้ เขาเป็นคนชอบคิดแทนคุณด้วย คิดแทนคนอื่นอีกต่างหากนะคะ แล้วมาดูพลังงานของคุณ คุณน่าจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุม ราศีมีนนะคะ แล้วก็ตัวคุณน่ะก็เคยผ่านความผิดหวัง ความผิดพลาดเสียใจมาเยอะกว่าเขาซะอีกนะคะ คุณก็ได้เพียงแต่ลืมกับอดีต แล้วก็พยายามตั้งต้นในการพัฒนาตัวตนขึ้นมาใหม่ ทำใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มจากศูนย์ใหม่ คุณรู้สึกว่ากว่าจะผ่านช่วงนั้นมาได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย คิดวกวน คิดวนเวียนอยู่กับเรื่องแบบนั้น ประมาณว่าทำไมเรื่องพวกนี้จะต้องมาเกิดกับฉัน ทำไม แล้วก็ทำไมเกิดซ้ำเกิดซากอยู่แบบเนี้ย แต่พอคิดไปมากๆ คุณคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร มันมันย่ำอยู่กับที่อ่ะ แล้วชีวิตมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นคุณเปลี่ยนบทบาท คุณมาตั้งต้นใหม่ ตั้งธงใหม่ว่าเดี๋ยวฉันจะต้องเดินหน้า ฉันจะต้องมีอะไรทำมากกว่านั้น แล้วก็จะต้องมีอะไรที่ดีขึ้นด้วย คุณเป็นคนชัดเจนแล้วก็เด็ดเดี่ยว ตัดสินใจแล้วก็คือทำเลย จะไม่มีข้อแม้ แต่ก่อนจะตัดสินใจก็คิดทบทวน เพื่อหาทางหนีทีไล่ก็คือถ้ามันไม่เป็นไปได้อย่างใจที่คิดเอาไว้นะ มันจะมีแผนสำรองแผนสองยังไงนะ คุณแค่คิดว่าจะหาวิธีแก้ไขหลังจากนั้นยังไงแค่นั้นแล้วที่เหลือคุณดำเนินการเลยนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นเช่นใด ความสัมพันธ์นะคะ คุณกับเขาเป็นคนที่ผูกพันกันมาในระดับหนึ่งคุยกันแล้ว รู้สึกชอบรู้สึกพอใจกัน แต่เขาไม่เคยหยิบยื่นความรู้สึกนั้นน่ะให้กับคุณตรงๆ หรือบอกให้คุณได้ทราบอย่างชัดเจน เพราะว่าตัวเขามันยังอยู่ในสภาวะที่ ยังคง ผิดหวังก็เสียใจ มีเรื่องในอดีตหลายอย่างที่ยังแฝงยังซ่อนอยู่ในใจเขา ยังเป็นปม แล้วก็ยังคงหลอกหลอนแล้วก็วนเวียน เขาก้มหน้าก้มตาอยู่กับตรงนั้นน่ะ ใช้เวลากับตรงนั้นน่ะ เยอะถึงเยอะมาก กว่าเขาจะหลุดช่วงนั้นน่ะ ก็คงจะต้องใช้เวลาอีก ซึ่งก็ไม่รู้ว่านานสักแค่ไหน เพราะแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน แต่ ถึงแม้เขาจะเป็นแบบนั้น เขาก็รู้สึกถึงคุณเสมอๆ ในใจเขา เขานึกถึงคุณ เขามีความคิดถึงคุณ เวลาทำอะไรเนี่ย เขายังนึกถึงคุณ ไม่ได้ลืมเลือน ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย เขาคงไม่นึกถึงเราแล้ว เขาเงียบไปแบบเนี้ย เราไม่สำคัญพอ ถ้าสำคัญพอเขาจะต้องติดต่อมา เขาจะต้องอะไรมา มากมายก่ายกองกฎเกณฑ์นะคะ ที่ตั้งเอาไว้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นสิ ถ้าคนชอบต้องเป็นแบบนี้สิ ถ้ามันชอบ หรืออะไรก็ว่าไป แต่สำหรับตัวเขาเขาไม่ได้มีบทบาทหรือกฎเกณฑ์ได้ขนาดนั้น ก็คือถ้าชอบก็คือเก็บไว้ในใจ ไม่ชอบก็เก็บไว้ในใจ แต่กับคุณอ่ะเขาชอบ แต่เขาไม่ได้แสดงออกมาก เขายังอยู่ในสถานะที่เขาไม่พร้อมที่จะแสดงออกในด้านความรัก หรือมีความรักกับใครได้ เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเบื่อมากๆ เขาเบื่อกับสถานการณ์แบบนี้ แล้วเขาก็ต้องการที่จะหลุดพ้นนะคะ ทั้งคุณทั้งเขาอ่ะก็คือมีความชอบกัน แล้วก็อยากที่จะ ให้วันเวลา ย้อนคืนกลับมา นั่นแสดงว่าก่อนหน้านั้นอ่ะเคยรู้สึกดีกันมากๆ แต่มันไม่เป็นไปแบบนั้น แล้วคุณก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตาในการที่อยู่กับตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเอง บางครั้งคุณก็นึกถึงเขา คุณก็ไลน์ คุณก็คุยกับเขา ในโอกาสที่เหมาะสม แต่ตัวเขาสิ เขาไม่ค่อยว่างที่จะคุยกับคุณเลย หรือบางครั้งคุยกันได้ยังไม่ทันเท่าไหร่ เขาก็ต้องไปทำหน้าที่ของเขาแล้ว หรือบางทีต้องเขียนทิ้งไว้แล้วค่อยมาคุยตอบตอนหลังหมายถึงตัวเขาอะ เพราะตัวเขาอะไม่ค่อยว่าง มีด้วยภาระการงานเยอะมากมายนะคะ โชคชะตาก็นำพาให้ได้ หมุนเวียนกลับมาเจอกัน แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้ที่จะสมประสงค์กันนะคะ แต่ในอนาคตน่ะ หรือตามหน้าไพ่เนี่ย เหมือนกับคุณกับเขาอ่ะ จะได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน หรือจะกลับมาผูกพันกันอีก มาทำงานในความสัมพันธ์กันอีก ณ วันที่ตัวเขามีพร้อมมากกว่านี้ หรือวันที่เขาอ่ะ ได้ไปตระหนักรู้ หรือวันที่เขาอ่ะ เปิดตาที่สามแล้ว หรือได้รู้ว่าคุณน่ะก็คือคนที่เป็นเนื้อคู่เขา คนที่สามารถที่จะเยียวยาจิตใจเขาได้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยที่จะทอดทิ้งเขาเลย เขารู้นะว่าตรงเนี้ย คุณรู้สึกแบบนั้น เนี่ยแหละมันเป็นความลับของเขาอย่างหนึ่ง ซึ่งเขาไม่ได้บอกคุณ ถึงแม้เขาจะเฉย เขาจะไม่ได้อะไร แต่เขารับรู้ถึงพลังงานของคุณ เขาซ่อนความรู้สึกพวกนี้ภายใต้ ใบหน้าอันนิ่งเฉย ภายใต้สิ่งที่เงียบ ภายใต้ความไม่มีอะไรเลย เขาจะบอกกับคุณว่า ในอดีต เขาผ่านความผิดหวังเสียใจ ถ้าเขายังไม่เคยบอกคุณ แต่เหมือนกับตัวคุณน่าจะมีเขาลางหรือมีลางบอกเหตุบางอย่างว่าคุณอะตังหงิดตังหงิดแล้วแหละว่าคนคนนี้เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่เคยมีความรัก แล้วไอ้เรื่องความรักก็คือมันเป็นเรื่องปกติ แล้วไม่น่าเชื่อว่าอายุป่านนี้จะไม่เคยมีครอบครัว น่าจะเคยมี เพียงแต่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือเคยคิดหวังว่าจะได้แต่งงานแล้วก็ไม่ได้แต่งก็เป็นไปได้ ก็น่าจะเป็นคนที่รู้จักกับเขาหรือเป็นเพื่อนเขามาก่อนนี่แหละ เขารักแล้วก็รักมาก รักในขณะที่เป็นแบบสิบถ้วยอะ รักอยากจะใช้ชีวิตด้วยกัน อยากที่จะถึงขั้นแต่งงานกันนะแต่สุดท้ายทุกอย่างได้ล่มลง เขาต้องเก็บใจของเขากลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขาคนนั้นเขาไปเจอคนใหม่ คนที่เขาถูกอกแล้วก็ถูกใจมากกว่า คนคนนี้ที่คุณดิวอยู่นะคะอ่า ตอนนั้นน่ะ สถานการณ์มันแย่กว่าเขาจะผ่านออกมาได้ เขาใช้ชีวิตด้วยความอดทน ด้วยความทรมานใจ แล้วเขาก็พยายามที่จะไปต่อข้างหน้า พยายามที่จะพัฒนาตัวเอง ให้มีความมั่นคงมากๆ เขาอาจจะเคยโดนบูลลี่ว่าเขาไม่เหมาะกับคนของเขาคนนั้น หรือตัวเขาเองอะ โดนบูลลี่จากสังคมว่าตัวเขายังไม่มีความเพียบพร้อมพอที่จะเหมาะมีครอบครัวหรือดูแลใครได้ มันเป็นอะไรที่หลอกหลอนตัวเขาเสมอ เวลาเขาหลับเขานอนเขาก็จะได้ยินเสียงพวกนี้ก้องอยู่ในหัว ก้องอยู่ในหู จนกระทั่งทำให้เขามีแรงมุมานะในการทำงานอยากประสบความสำเร็จ เหมือนกับตอนที่ได้เจอคุณเนี่ย ซึ่งมองว่าคนคนนี้ทำไมเป็นคนที่มีอีโก้เยอะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกในด้านความรักเลยอ่ะ คุณคุยไปคุยมาคุณก็เริ่มเบื่อแล้วแบบ ทำไมไม่มี passion เลยเหรอในด้านแบบจีบบ้างอะไรบ้าง มันเป็นอะไรที่แห้งเหือดแล้วก็เป็นอะไรที่อยู่ห่างไกลกันอ่ะ มันก็ยิ่งลำบากแล้วก็ไม่สามารถที่จะรู้จิตใจกันได้ แต่คุณรู้ไหมว่าตัวของคุณอ่ะ มันเป็นอะไรที่ชโลมจิตใจเขาได้เสมอจากวันที่เขาเวิ้งว้าง วันที่เขาเหนื่อยหน่าย วันที่เขาไม่มีใครอ่ะ เมื่อเขานึกถึงคุณอ่ะ แล้วเขารู้สึกเขามีกำลังใจ เขารู้สึกว่า คุณอ่ะชัดเจนดี คุณอ่ะเป็นคนที่ตรงๆดี ในใจเขาอ่ะ เขาคิดไว้เสมอนะ สักวันหนึ่งเขาจะต้องพร้อมกว่านี้ สักวันหนึ่งเขาอ่ะ จะต้องได้คุณมาเป็นคนในครอบครัว เขาอ่ะเก็บใจเอาไว้ เก็บใจไว้นะตั้งแต่วันนั้นอ่ะจนมาถึงณวันเนี้ย เพื่อรอคอยคนที่ใช่อ่ะ แล้วคนที่ใช่ของเขาอ่ะ เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นคุณ เขาตัดสินใจแล้วแต่คุณอ่ะไม่รู้ เพราะเขาไม่เคยบอก คุณกำลังที่จะเดินหันหลัง หรือคุณกำลังที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์แล้ว เพราะการที่เขาไม่บอก และทำให้คุณรู้สึก เป็นภาระ รู้สึกจะต้องบั่นทอนจิตใจ เพราะตัวคุณต้องการที่จะมีความรักที่ดี คุณไม่มีเวลาที่จะมาดูใจอะไรกันมากมาย คือถ้าใช่ลงตัวเสร็จ ก็อยากที่จะแต่งงานหรือว่าเป็นความรักที่สามารถอยู่กันได้ไปยาวๆนานๆเลยนะ แล้วจัดเมนต์ก็มาบอกว่าใช่แล้วคุณกับเขาน่ะ มันมีพลังงานของคนเก่าในอดีตชาติ เพียงแต่ช่วงนี้เนี่ยตัวเขายังไม่พร้อมเท่านั้นเองนะคะ ความลับหนักที่สุดก็คือตอนนี้เขาทำงานหนักมาก เขาจะต้องหาเงินเยอะเพื่อเพื่อการที่เขาจะปรับเปลี่ยนเฟสในตัวเขาให้กลับมามีได้เหมือนเดิม เขานิ่งกับคุณ เพราะว่าเขาอะ รู้สึกเจ็บ รู้สึกทรมาน รู้สึกชีวิตแย่ช่วงที่เขานิ่งอะ แต่คุณอะเหมือนกับจะมีพลังงานบางอย่างที่รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นได้เสมอ คุณไม่เคยทิ้งความสัมพันธ์นี้หรอก ในใจเหมือนกับเป็นแบบไม่อยากไปต่อ แต่คุณก็คิดถึงเขาเสมอ เขาก็รับรู้ว่าคุณอะคิดถึงเขา ความลับของเขาอีกนั่นก็คือเขากลัวที่จะเสียคุณไป เขาจะไม่ยอมที่จะเสียคุณไป เขายอมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาถึงเร่งไงทำงานหนัก ทำงานมาก และบางครั้งก็ตีกันในหัวด้วยนะว่า ใช่เหรอ ตอนนี้เขาพร้อมแล้วเหรอที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งแล้วคนคนนั้นใช่คุณใช่ไหม คนคนนั้นเป็นเนื้อคู่เราใช่ไหม คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันจริงๆใช่ไหม แต่พอคิดกันอีกที ใช่เหรอ ไม่ใช่คนที่ผ่านมานั่นหรอกเหรอ ที่เคยเลิกกันไป แล้วมันก็คือจบกันแค่นั้นใช่ไหม พอตีกันเสร็จคิดไปคิดมา ไม่ไม่ตีกันแล้วในหัว เพราะเขาคิดแล้วคนเราอ่ะมันจะต้องมีคู่ที่จบไปก็คือจบ อันใหม่ก็คืออันใหม่ นี่ไง เขาจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์ เพราะเขารักคุณมาก เขาอยากที่จะได้คุณมาเป็นคู่ครอง แล้วคุณกับเขาอ่ะก็มีพลังงานเป็นคู่กันด้วยนะคะ จะต้องผ่านการเรียนรู้กันอีกนะคะ นับตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยนะคะ มันจะมีอะไรที่ดีมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนมันก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้น เป็นช่วงที่ห่างกัน เพราะมีภาระหน้าที่ โดยเฉพาะตัวเขา นี่อ่ะ past life relationship เป็นคนเก่าในอดีตชาติ Worth waiting for คุ้มค่าแก่การรอคอย ไม่ต้องกลัวนะคะ คนที่ใช่จะกลับเข้ามาในเวลาที่ใช่ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ สามารถกดติดตามแผนได้นะคะ เป็นค่าครู ไม่กดข้ามโฆษณาดูโฆษณานะคะ ก็เท่ากับเป็นค่าครูให้แพนแล้ว วันนี้ต้องขอกราบคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย